ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อใน พระองค์
สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟังและพี่น้องคริสตชนที่รักในพระคริสต์เจ้า วันนี้วันที่ 21 แล้วก็ เป็นวันศุกร์ของอาทิตย์ที่ 11 พระศาสนาจักรเสนอนักบุญองค์หนึ่งชื่อหลุยส์คอนซากา ซึ่งเป็นตัวอย่างของเยาวชน ขอให้พวกเราอย่าได้ท้อแท้ท้อถอยเวลาที่เห็นเยาวชนของเราสมัยนี้ ไม่เข้าวัดเข้าวา ไม่สวดภาวนา และก็ติดตามสื่อต่างๆที่ไม่ได้เอื้ออำนวยสำหรับความเป็นคนดีของเขา เราต้องช่วยกันสวดภาวนายังไม่พอเตือนคอยดูแลเอาใจใส่คุณพ่อคุณแม่ที่อยู่ที่บ้านก็คอยเป็นเพื่อนของลูก มีปัญหาขอให้ลูกได้เล่าให้ฟังและช่วยกันแก้ปัญหาต่อหน้าพระเจ้า ในทางที่ถูกไม่ใช่เอาหน้าไว้เท่านั้นเอง ดังนั้นนักบุญหลุยส์กอนซากาเนี่ยก็เป็นคนที่มีจิตใจงดงามบริสุทธิ์ แล้วก็เป็นคนที่ถือความบริสุทธิ์อย่างจริงจัง ตามที่เขียนไว้ก็คือท่านไม่มองหน้าของมารดาด้วยซ้ำไปเพราะถือว่า มารดาก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่อาจจะเป็นมองไปแล้วก็อาจจะทำให้เกิดความคิดที่ไม่ดีขึ้นมาก็ได้ก็เลยไม่มองหน้าไม่ได้หมายความว่าเกลียดแม่แต่ต้องการที่จะรักษาจิตใจให้บริสุทธิ์ ในวันนี้ถ้าหากดูพระคัมภีร์แล้ว พ่อก็รู้สึกตื่นเต้นมากที่ว่า เวลาที่นักบุญเปาโลเขียนว่า ท่านน่ะ เป็นชาวฮีบรูเหมือนคนอื่น แม้ว่าคนอื่นจะดูถูกดูแคลนท่าน ท่านเป็นคนยิวเป็นลูกหลานของอับราฮัมเป็นผู้ที่รับใช้พระคริสต์เจ้า แล้วผลที่ตามมาเป็นยังไงครับตรากตรำลำบากมากกว่าทุกๆคนในวันนี้พระเยซูเจ้าเตือนพี่น้องไม่ได้หมายความว่าไม่ให้พี่น้องมีเงินมีทองแต่พระองค์บอกว่าอย่าสะสมสมบัติบนแผ่นดินนี้เลย ก็คืออยากจะสะสมทรัพย์สมบัติในโลกนี้อย่างเดียว เพราะว่าสักวันหนึ่งมันก็จะหมดไป บ้านก็คนอื่นก็จะอยู่เงินทองที่มีไว้ก็คนอื่นก็จะเอาไปใช้ เพราะฉะนั้นพวกเราจึงต้องมาดูว่า สิ่งที่ มีความจำเป็นเราก็ต้องมีแต่ว่าเราไม่ตั้งหน้าตั้งตาเพื่อจะหาสมบัติในโลกนี้อย่างเดียวโดยลืมที่จะไปวัดไปวา วันอาทิตย์มาบางคนในพวกที่ร่ำรวยแล้วก็ยังมีการเย้ยหยันคนยากจนอีกเฮ้ยคุณไปวัดก็ไม่เห็นรวยขึ้นเหมือนผมเลยโอ้โห มันพูดอย่างกับว่าเขาน่ะรวยชั่วชีวิตแล้วก็เวลาตายแล้วรวยด้วยไม่ใช่เลย และยังมีคนบอกไปเสียเวลาทำไมที่วัดอ่ะ ไปดูแล้วก็คุณพ่อก็ด่าว่าอีกด้วยบางทีโอ้โหพูดอย่างกับว่าตัวเองเนี่ย ไม่ต้องการที่จะ ให้เวลาแก่พระเจ้าเสียเลย ยังบอกว่าเสียเวลา ถูกต้อง คนที่ไม่มีความเชื่อไปวัดเสียเวลาแต่คนที่มีความเชื่อเขาไปวัดเพราะเขาต้องการพบ กับพระผู้สร้างของเขา ฉะนั้น มโนธรรมที่สวยงามนี่แหละที่จะช่วยให้คน รู้จักเอาตัวรอดนะครับ ส่วนคนที่ติดตาม สมบัติแต่อย่างเดียวเนี่ยเขาจะต้องลงเอยอย่างไม่สวยเลย นะครับ มี ช่วงนี้ก็มี เรื่องโทรศัพท์นี่ทำลายชีวิตของหลายคน ที่ว่าโทรศัพท์มานี่ก็เพราะว่า เวลาที่ขับรถไปโทรศัพท์มันหล่นลงไปก็มัวแต่งม มัวแต่ไปหาโทรศัพท์ด้วยมือ ตาก็ไม่ได้มองถนนหนทางก็ชนคนนั้นชนคนนี้เสียหายไปเยอะ ดังนั้นก็บรรดาพระสงฆ์เองก็ต้อง ขับรถด้วยความ ระมัดระวังโทรศัพท์หล่น เหมือนกับว่าเราจะต้องเก็บโทรศัพท์ขึ้นมาแหมมันมีค่าอย่างนั้นอย่างนี้และเป็นไงครับ บางทีก็ไปชนคนอื่นเสียชีวิต ใน หนังสือพิมพ์ก็ลงหลายทีเหมือนกันว่า มัวแต่ กลัวมันคือเสียดายมันอ่ะก็เลยต้องพยายามที่จะเอาขึ้นมาเร็วๆและในที่สุดเราก็สูญเสียสิ่งที่จำเป็น ดังนั้น พี่น้องครับการที่มี เงินนั้นก็เป็นสิ่งที่ดีแล้วก็ เราก็จะซื้อสิ่งของที่จำเป็นแต่ยังดูอีกอย่างหนึ่งพี่น้องว่า พวกเราต้องมั่นใจเหมือนกันว่าการมีเงินมีทองนั้นทำให้เราสูญเสียสิ่งที่เงินทองซื้อไม่ได้ไหม ก็คือเมืองสวรรค์นั่นเอง ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์ จำเนียร สันติสุขนิรันดร์